ในนามทีมตัวแทน The Red FC เพื่อไทยนะฮะคือ ที่ผ่านมาเนี่ยมีการรัฐบาลได้ส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีน แต่มีกลุ่มสื่อ บางฉบับ อย่าง The Reporter รวมถึงคุณกัณวีร์ สสกัณวีร์สืบแสง ได้ออกมาปั่นข่าว เพื่อทำลายประเทศชาติ ด้วยการบอกว่าชาวอุยกูร์เนี่ยกลับประเทศจีนไปแล้วจะถูกทำร้ายทรมาน แล้วคุณกัณวีร์เนี่ยปล่อยข่าวตั้งแต่แรก ว่ามีการซุกชาวอุยกูร์ขึ้นเครื่องบินกลับไปพร้อมกับคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่เลย นี่คือคุณภาพต่ำของสสประเทศไทย รวมถึงสื่อมวลชน บางฉบับที่ออกมานำเสนอข่าวโจมตีรัฐบาล แล้วจะบอกแบบนี้นะฮะ แทนที่กลุ่มคนพวกนี้จะหยุดการกระทำ เนื่องจากทางประเทศจีนเนี่ย สถานทูตก็ได้ชี้แจงแล้วว่าเขามีข้อตกลงอะไรบ้าง แต่กลับออกมาปล่อยข่าว รวมถึงทำจดหมายปลอม ออกมาสู่สังคม แล้วเอาจดหมายเนี่ยมานำเสนอสู่สังคม พอพวกเราตั้งคำถามกลับว่าจดหมาย คุณกัณวีร์ได้มายังไง คุณกัณวีร์กลับตอบว่าจดหมายเนี่ยอย่าไปสนใจที่มา ให้สนใจในเนื้อหา ผมไม่ทราบว่าสส คุณกัณวีร์เนี่ยจะมีสติปัญญาเพียงเท่านี้ ในการที่คุณจะเอาจดหมายออกมาอ้างอิงเนี่ยถ้าคุณไม่มีแหล่งที่มา ที่น่าเชื่อถือ แล้วคุณจะให้เชื่อในข้อความแบบนั้นได้อย่างไรฮะ พอมีคนถามคุณบอกว่าทำไมไม่ดูเนื้อหาไปดูที่มาทำไมผมอยากรู้ว่าที่มาอยู่ตรงไหน ใครเป็นคนส่งให้คุณ จดหมายฉบับนั้นน่ะใครเป็นคนส่งแล้วคุณได้มาอย่างไงนี่คือสิ่งที่คุณต้องตอบคำถามเพราะคุณเอามานำเสนอสู่สังคมแล้วประชาชนก็อยากรู้ว่าความจริงคืออะไร แต่คุณกลับไม่พูดฮะ กลับบ่ายเบียงบ่ายเบนเบี่ยงไปทางอื่นไม่ยอมรับความจริงว่าสิ่งที่คุณเอามาเนี่ย คุณเอามาจากไหน แล้วต้องบอกงี้นะฮะสิ่งที่ผมสนใจอีกเรื่องหนึ่ง คุณกัณวีร์ เป็นคนที่เคยทำงาน UNHCR ในวันที่เจอชาวอุยกูร์ที่บนเขา ที่ทางภาคใต้ ผมอยากสอบถามคุณกัณวีร์ฮะ ว่าชาวอุยกูร์กลุ่มนี้เดินทางเข้าประเทศไทยโดยวิธีอะไรฮะ มาจากประเทศจีนเนี่ย200 กว่าคนคุณเดินทางผ่านมาทางไหน คุณหายตัวเข้ามาโผล่ที่ภูเขาบนลูกนั้นเหรอฮะทำไมถึงไม่มีใครเห็น คนไทยเนี่ยไม่มีใครเห็นว่าคน200 กว่าคนเนี่ย เดินทางมาได้อย่างไรกับคุณกันไปเจอบนเทือกเขา ซึ่งคนอยู่200คนน่ะ คือผมต้องฝากตั้งคำถามนี้ไปด้วยแล้วฝากท่านประธานสภานะฮะว่า ช่วยตรวจสอบ เส้นทางการเงิน ของกลุ่ม UNHCR รวมถึงคุณกัณวีร์ด้วยว่า เส้นทางการเงินเป็นแบบไหนเพราะกลุ่ม UNHCR ได้เอาชาวอุยกูร์เหล่านี้มาเปิดรับบริจาคทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย ผมเลยสงสัยฮะว่าชาวอุยกูร์เนี่ยมาแบบไหนแล้วเข้ามาอย่างไรเดินทางผ่านเรือผ่านรถหรือเดินเท้ามาแต่ทำไมที่แปลกใจคือไม่มีใครเห็นคน200กว่าคนนี้ แต่ไปเห็นอยู่บนเขาอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยครับฝากพี่ด้วยแล้วก็ถึงท่านประธานสภาด้วยนะครับ